นะครับ ปุ่มปลดแม็กก็ Gen สี่ มาตรฐานอยู่แล้ว พวกนี้เขาจะแถม back strap มาให้ด้วยนะครับ เผื่อคนมือเล็กมือใหญ่เขาจะให้มา มี L มี M นะครับ มีทั้งแบบนี้แล้วก็มีทั้งแบบมีกันล้นนะครับ ที่เขาทำมางี้เพราะว่ามันกัดมือครับ มืออ้วนๆใหญ่ๆมันจะชอบกัดมือตรงนี้นะครับ ของผมยิงนี่มันจะกัดอยู่เรื่อย มันต้องใส่แผ่นเสริมนะครับ เสริมแบบนี้นะครับ สไลด์มันจะได้ไม่วิ่งมากัดขอบขอบนี้ เพราะว่าผมมันมือไซส์ L นะครับ เวลา grip เวลายิงมันจะชอบถากไปตรงนี้ แล้วเราแล้วผมชอบ grip ปืนสูงครับมันจับพอดีพอดีไม่ได้ผมชอบขึ้นสูง มันก็เลยจะไปกัดแถวๆนี้ครับ เนี่ยมันก็ยังเป็นรอยอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะด้านๆด้วย ข้อนิ้วนี่ก็จะด้านนะครับ ถ้ายิงปืนกล็อกมันจะมันจะด้านตรงนี้หน่อย เพราะว่ามือเรามันจะมาอยู่ใต้นี้นะครับ ผมก็เลยปาดมันออกไปอีกหน่อยนึง เพื่อให้ข้อนิ้วมันไปอยู่ตรงนี้ได้นะครับ มันจะได้ อย่างนี้ก็ปาดออกไปเยอะนะครับ ไม่งั้นเวลายิงแล้วผมจะมือผมจะด้านมากแล้วก็จะเจ็บตรงนี้ แต่นี้มันเป็นปืนของทางราชการนะครับ ทำอะไรมากไม่ได้ เบิกหลวงมาใช้ก็เอาพอประมาณติดกริปเทป หยาบๆเข้าไปหน่อยหนึ่ง ก็แรกๆซื้อปืนมาก็ควรที่จะเรียนรู้ที่อยู่กับมันก่อนนะครับ จนกว่าจะสุดๆแล้วจะทำอะไรค่อยว่ากันนะครับ อยู่ๆมาถากเลยอย่างงี้ไม่ได้ ต้องค่อยๆไปก่อนเรียนรู้ไปก่อน แต่ตัวนี้ผมอยู่กับกล้องมาหลายปีแล้วก็เลยถากซะเลย นี่นะครับ เป็นปืนที่ผมชอบนะครับ ใช้กระสุน จุดสี่ห้ามาตรฐานนี่นะครับ หัวรูหัวไม่รูยิงได้หมดแหละ เพราะว่าปืนกล็อกนั้นทางขึ้นมันปาดไว้โบมากนะครับ แทบไม่มีที่ไปติดได้เลย เว้นแต่ลูกหัวตัดลูกซ้อมลูกอะไรบางทีมันก็จะติดหน่อย ปืนกล็อกเขาจะปาดให้เราโบมากนะครับ สังเกตว่าทางขึ้นนี่จะโบมาก แล้วก็มาลบขอบตรงนี้ให้อีกนะครับเนี่ย เขาจะปาดให้เราเยอะมาก เอาแบบไม่ให้มีอะไรชนได้เลย พอกระสุนมันขึ้นปุ๊บเนี่ย ที่มันต้องปาดตรงนี้เอาไว้นะครับเนี่ย เพราะว่าขอบของตรงนี้มันจะชอบมาชนครับ เขาก็เลยให้มันไม่ชนเหมือนกันเถอะ เข้าไป ทำมาได้ดี ตัวที่เป็น สี่หนึ่ง Gen สี่ นี่ก็ทำมาคล้ายๆกันครับ กล็อกมองอยู่แล้วว่ามันจะมีปัญหาก็เลยต้องแซะปืนยุคใหม่ๆน่าจะทำกันหมดแล้วนะครับ นะครับก็จะปาดตรงนี้ออกไปด้วย ปาดนี้แล้วก็ยังมาปาดนี่อีกนะครับ โฟกัสนิดหนึ่งโอเค นี่ครับปาดให้เราทุกฝั่งเลย รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขาก็ไม่มองข้ามนะครับทำมาให้หมด เวลาป้อนกระสุนจะได้ไม่ติดขัดเพราะว่ายิงหัวรูบางทีมันจะชอบเกยเขาก็เลยต้องแซะออกไปหน่อย ปืนยิงมาเลยดำหน่อย สี่หนึ่ง หน้าร้านเจ็ดหมื่นห้าพัน บางร้านก็อาจจะเกินแล้วแต่จังหวะนะครับ เข้าใจเห็นใจเป็นอย่างยิ่งนะซื้อปืนนี่ก็โอ้กว่าจะได้แล้วยิ่งมีกระสุนขนาดจุดสี่ห้าด้วย อำเภอท่านก็ ลำบากใจนะครับ ออกให้ยากอยู่ แล้วแต่ฝีมือ ของผมก็นายเมตตาเขาก็ให้มาใช้นะครับใช้ในราชการนี่แหละซะส่วนใหญ่ ไปแข่งอะไรก็ไปมั่วๆไปกับเขาไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ แข่งกันสามคนงี้ได้รางวัลมาก็นะหนึ่งในสามอยู่ ถ้าแข่งเป็นสิบยี่สิบก็คงไม่เห็นฝุ่นเหมือนกัน เอาละ ซองปืนบางคนบอกว่าเอามาแล้วมันจะมีปัญหาไหมไม่มีปัญหาครับ ซองปืนใช้ร่วมกับ สามสิบสี่ได้เลยครับเสียบไปเลยกรึบเลย เพราะขนาดมันใกล้เคียงกันมากครับเบี่ยงเบน มิติมันนิดเดียว มิลหนึ่ง เนี่ยมันก็เลยเอามา support กับสามสิบสี่ได้เลย แต่ซองแม็กก็ต้องหานิดนึงนะครับหาไม่ยากหรอกโมนไข่เด็กขึ้นมาก็ได้แล้ว อุปกรณ์เสริมก็ยังหน้าตาเหมือนเดิมนะครับทำมาให้เราใส่โน่นใส่นี่เข้าไปได้ไฟฉายไหม นะ ดูหล่อขึ้นไปเป็นเยอะเลยอันนี้พอมีไฟฉายเข้าไปแล้ว นะครับดูดี ผิวปืนนั่นไง มีคนถามอีกแล้วเรื่องผิวปืน Glock Gen สี่ เชื่อถือได้ไหม ก็มันก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ นี่นี่ประมาณห้าเดือนนะครับ พกซองแข็งซะส่วนใหญ่ ก็จะกัดเป็นรอยนิดนึงนะครับ อย่างเงี้ย นี่ครับ แต่ส่วนตัวผมกลับไม่ซีเรียสไอ้เรื่องรอยเท่าไหร่ผมผมเพราะว่าผมซื้อมันมาใช้จริงๆนะไม่ค่อยซีเรียส ไม่ได้กะจะเป็นมรดกไม่ได้กะจะขายต่อแรงสิ้นนะครับ ซื้อมาใช้เข้าไป ผมก็มีแนวทางการใช้ของตัวเองอยู่ก็เลยไม่ค่อยจะซีเรียส ลุยอย่างเดียว ไม่ค่อยจะวิตก กังวลอะไรมากมายนะครับ นวดเข้าไป อายุปืนนี่มันน่าจะนานกว่าเราอยู่แล้ว ผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยนี่มาก จะทำอะไรก็ลุยเลยนะครับ นะแต่ท่านอื่นก็เข้าใจอยู่นะครับ อาจจะไม่สบายใจก็ค่อยๆดูแลเอา แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ ไม่เคยเห็นมันเป็นสนิมเลยอยู่กับผมเนี่ยเพราะผมลูบเช็ดอยู่ตลอด สนิมมันจะขึ้นตรงไหนให้ดู ถ้ามันจะขึ้นไอ้แรกๆเลยที่มันจะขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นตรง ร่องนี้ก่อน นี่ เนื่องจากมือของเรานะครับ มันมีขี้มือบ้างแต่มันจะมาเซาะอยู่ตามร่องนี้นี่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  เวลาที่เราใช้งานเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องเป็นกิจวัตรแหละใช้งานอะไรแล้วก็ต้องลูบนิดนึง ใช้แปรงสีฟันนะครับ ธรรมดาควรจะเป็นคอเกตนะครับเพราะว่ามันเป็นแปรงสีฟันที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำนะครับ อันนี้ผมใช้เบอร์มาเบอร์แมนก็ได้เหมือนกัน เสร็จแล้วก็ต้อง เนี่ยเอาอย่างนี้ออกนะครับขี้มือออกเอาไม้จิ้มฟันมาขูดออกไปหน่อยนึงไม่งั้นมันจะสนิมมันจะเริ่มกินร่องอย่างนี้ครับ อืม เนี่ย แปรงก็ต้องเป็นขนนุ่มๆละเอียดละเอียดเล็กๆนิดนึง ส่วนไอ้อย่างนี้ผมจะเอามาไว้ขูด ไอ้พวกเขม่าด้านในนะครับมันเลยดำหน่อย มันก็จะทำให้สนิมมันไม่มี ถ้าไม่ค่อยจับอะเป็นสนิมจับบ่อยๆไม่เป็น เหมือนด้ามพระเนี่ย จับบ่อยๆแล้วไม่รู้ว่าใครมีด้ามพระใช้กันบ้างหรอ อ่ามันก็จะอยู่กับเราไปได้อีก พักใหญ่เลย ไอตัวบอแม็กไอ้ไม่ใช่ไอตัวปิดรูนี่ก็เพื่อให้มันป้อนกระสุนได้ดีก็เอามาลองใส่ดูนะครับผมผมก็โม้นิดหน่อย สรุปแล้วเป็นปืนที่ผมชอบนะครับโอเคเลย ถ้าเทียบกับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งก็ผมก็ยังชอบกล็อกอยู่ดี เพราะหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนั้นตัวเป็นตัวเหล็กนี่มันจะหนักหน่อย อันนี้ก็ ปืนราคาถูกนะครับ ยิงได้เหมือนกัน นะมันก็จะ สิบสาม สิบสี่ นัดเหมือนกันแต่อันนี้มันจะหนักกิโลครึ่งนะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ถึงมัน หกเจ็ด ขีดเองมันก็จะทุ่นไปได้เยอะน้ำหนัก ให้ผมทำงานเนี่ยพกทั้งวันไอ้ตัวนี้ไม่ไหวนะครับมันจะถ่วงเอวมาก สิบ ยี่สิบ นาทีแรกมันก็ดูหล่อแหละ พกทั้งวันเนี่ยแย่นะครับตัวนี้หนัก ไอ้อย่างนี้มันก็ยังเบาๆมากๆเลย ตัวนี้นี่โหลดเต็มที่นี่นะโลครึ่ง ตัวนี้โหลดเต็มที่ก็ เจ็ดแปด ขีดนะครับมันก็ยังพอทุ่นให้เราได้อยู่ เพราะฉะนั้นก็ เอามาให้ดูกันเล่นๆนะครับไม่มีอะไรมากดูกันเล่นๆ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สี่สิบเอ็ด Gen สี่ ยู เอส เอ สี่สิบห้า Auto ลองดูครับน่าจะเข้ากับมือใครหลายๆคนนะครับเพราะมันแฟบลงไปเยอะเลย มันก็ยังเป็น เอส เอฟ ด้วยนะครับ มันก็ยังในตัวมันเลย ตูดแฟบลง อะไรข้างๆแฟบลงหมดนะครับ นะเท่ากับ สามสิบสี่ เลยนะใกล้เคียงมากๆถึงไม่เท่าก็ใกล้เคียงมากๆลองดูสำหรับใครที่ชอบกล็อกแล้วก็อยากได้กระสุนในขนาด สี่สิบห้า แล้วก็ตัวปืนยาวๆอย่างนี้นะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่ครับผม